สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้ลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบหก หัวข้อเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราผ่านพระวจนะของพระองค์ สอนเรา ทำความเข้าใจให้เราเข้าใจแผนการพระองค์ เราจะอธิษฐานพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ลูกาบทที่หนึ่ง สามสิบสี่ถึงสามสิบหกนะครับ ผมจะอ่านให้ฟัง มารีจึงพูดกับทูตสวรรค์องค์นั้นว่า เหตุการณ์จะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใด ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอ และฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า นี่แน่ แม้นางเอลิซาเบธญาติของเธอชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรชาย บัดนี้ คนนั้นที่คนเขาถือว่าเป็นหญิงหมัน ก็มี ครรภ์ได้หกเดือนแล้วนะครับ พระคัมภีร์วันนี้นะครับ คิดว่าเป็นวันที่ ตั้งชื่อได้ไม่เข้ากับเรื่องเลย หมายถึงว่าบรรยากาศนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นคืนวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ ก่อนวันคริสต์มาส ครับ ดังนั้นควรจะเป็นบรรยากาศ โนเอลนะครับ บทเพลงคริสต์มาส แต่ว่านี่เป็นเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าวันนี้พระคัมภีร์มาถึงเราเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ จริงๆแล้วเราไม่ค่อยเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องของการกำเนิดพระเยซูนะครับ หมายถึงความเข้าใจของเรา แต่ว่าวันนี้พระคัมภีร์บอกเราอย่างนี้ครับว่าเมื่อมารี ถามทูตสวรรค์ว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร มัน เหตุการณ์นี้มัน ยากที่จะเข้าใจ ทูตสวรรค์ก็ตอบมาครับว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทำอย่างทำนั้น หมายความว่าทูตสวรรค์บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานของพระองค์ นั่นหมายความว่าหลายครั้งเวลาเราฟังคำตอบไปเราก็ไม่เข้าใจครับผมว่า ถ้าเกิดคุณถามว่ามันจะเป็นไปได้ไงคำตอบคือเดี๋ยวพระวิญญาณจะทำเอง คุณก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ ผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์มีส่วนมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ มีส่วน พระวิญญาณของพระเจ้ามาอยู่ในคนของพระองค์ พระวิญญาณของพระเจ้าประทานความเข้าใจ พระวิญญาณของพระเจ้าทำสิ่งต่างที่ เหนือความเข้าใจของเรา และทูตสวรรค์ก็ตอบว่ามารีถามว่าพระเจ้า ทำไมเรื่องนี้ ความเข้าใจของฉัน ฉันไม่เข้าใจ แล้วพระเจ้าก็บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะลงมาจัดการนะครับ แม้ญาติของเขาที่แก่แล้ว พระเจ้าก็ยังทำได้ ตอนนี้ผู้หญิงที่เป็นหมันแล้วมีครรภ์ได้หกเดือน เรื่องนี้กำลังบอกแล้วครับว่า ถ้าวันนี้คุณ อยากจะเป็นคนที่พระเจ้าโปรดปรานใช่ไหมครับอยากจะเชื่อฟังพระเจ้าแต่ว่าฟังแล้วเป็นไงครับ ไม่เข้าใจ นะยังคิดไม่ออกพระเจ้ามันจะเป็นไปได้ไงเนี่ย พระเจ้า พระวิญญาณของพระองค์ ทูตสวรรค์ของพระองค์บอกเรา ไว้ใจเถอะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะจัดการเอง เราอาจจะไม่รู้ นะครับว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะลงมา ทำเหตุการณ์เหล่านั้นให้กลายเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการ ตามน้ำพระทัยพระองค์ วันนี้มีอะไรที่เราคิดว่า เราไม่เข้าใจครับแล้วก็เรามองแล้วเรายังไม่เห็น เราถามพระเจ้าพระเจ้ามันจะเป็นไปได้ไงเนี่ย นี่มันหนึ่งวันก่อนคริสต์มาสแล้วนะแผนการพระเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้สิ่งที่พระเจ้าจะทำให้ไว้ใจพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาครับเหนือคุณและฤทธิเดชพระองค์จะปกคลุมคุณสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นไปตามแผนการของพระองค์ วันนี้เรามา ทำความเข้าใจกัน นิดหนึ่งดีไหมครับว่าเมื่อเราเองไม่เข้าใจ เราจำเป็นต้อง ใช้ใจ เมื่อเราไม่เข้าใจเราจำเป็นต้องใช้ใจของเรา ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงาน ครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่กับเราอยู่แล้วเป็นผู้ช่วยนะครับ พระเยซูคริสต์บอกสาวกว่าให้รอผู้ช่วยลงมานะครับแล้วทำงาน หลายครั้งเราเองก็รอผู้ช่วยทำงานอยู่ แต่ว่าเมื่อเราเองไม่เข้าใจ เราเองก็ต้องให้ผู้ช่วย คนที่พระเจ้าส่งมาพระวิญญาณพระเจ้าอีกภาคหนึ่งที่เข้ามาทำการในชีวิตของเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานของพระองค์ไปครับ ง่ายนิดเดียวครับเวลาคุณไม่เข้าใจอะไรเวลาคุณไม่รู้จะทำไงครับให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานเมื่อคุณไม่รู้จะอธิษฐานไงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานแทนคุณ เมื่อคุณ จนปัญญาสิ้นทางนะครับให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำทางคุณ วันนี้ เราเป็นเหมือนโหราจารย์ครับกำลังตามหา ดวงดาวกำลังติดตามแผนการพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราไปครับติดตามสิ่งที่พระเจ้าบอกเราครับตามดวงดาวไปตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปตามแผนการพระเจ้าที่พระเจ้าจะนำเราไป คริสต์มาสนี้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงาน นำคุณ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ทำสิ่งยิ่งใหญ่ที่อยู่ในชีวิตของเราให้เป็นผลออกมา เราคงต้อง ตามเราคงต้องเชื่อเราคงต้องไว้ใจในพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำชีวิตของเราด้วยกันนะครับ นั้นวันนี้ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าอยู่กับเราช่วยเราให้เราเองที่จะ ไปถึงดวงดาวนั้นไปถึงวันพรุ่งนี้ไปถึงที่เบธเลเฮม ไปถึงพระเยซูคริสต์ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานหลายครั้งในชีวิตของเราและเรารู้ว่าพระองค์ยังทำการของพระองค์อยู่ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเองจะมีความไว้วางใจมีความรู้มีความเข้าใจได้ว่าหลายครั้งที่เราไม่เข้าใจเราจำเป็นต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้พระองค์นำพระองค์อาจจะอธิบายหลายครั้งแล้วด้วยปัญญาของเราเราไม่เข้าใจแผนการพระองค์ได้ แต่ขอพระองค์ทรงโปรดประทานจิตใจ ที่จะวางใจเชื่อใจ และให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ที่ลงมาประสูติแทนเรา และในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่เราเองกำลังเตรียมรับ การเสด็จมาของพระเยซูคริสต์การมาประสูติเพื่อเรา ขอพระองค์ทำใจของเราให้พร้อม ให้คริสต์มาสนี้เป็นคริสต์มาสแห่งสันติสุขที่เราเองจะได้รับ จากพระเยซูคริสต์ด้วยกัน และวันนี้ขออำนาจฤทธิเดชจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะปกคลุมอยู่เหนือเราและประทานความเข้าใจให้กับเราเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับ ก็ขอ Merry Christmas พี่น้องนะครับพรุ่งนี้ เผื่อว่าใครจะขาด <laughs> ไม่ใช่ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ